ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วน วันนี้มาติดตาม รับชมแนวทางพ่อหมอดูเทวดาครับผมเนาะเอางวดประจำวันที่หนึ่งกุมภา จะมีตัวใด ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจกับทางช่องครับผมเนาะ ไปรับชมบรรยากาศนำกันพ่อหมอเพิ่นจะฝันตัวไหนเนาะเพิ่นจะให้ตัวใดแนวทางวันนี้รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ
แนวฝันเนาะ
ครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่พ่อครับผมเออ
สวัสดีครับ
ตั้งแต่ปีไก่เนาะเออเพิ่งได้มาอืม
อืม
มาปีนี้ งวดบ่หัน เป็นไงก็พ่อ
ก็ฝันว่าปลาออกจากรูสองตัวก็ตีใส่เจ็ดแปด
อ่า
ก็
เจ็ด
มันก็ออกเจ็ดเก้าเนาะโอ้ยจะ
โอ
อ่า
เป็นหยังปลาตัวใหญ่แท้เนี่ยผู้ปอผู้ตี
้ โอ้ครับผมอืม
อ่า เจ็ดแปดแปดพี่น้อง
อืม อืม
หมอดูตาทิพย์นะคะ
อ่า
แห่งว่าสุยไปแต้มหนึ่งเนาะ
แม่น
<laughs>
บัดนี้คือจังไดล่ะ
เฮ้ยเป็นไรพ่องวดนี้
เออ
ฝันจังใดพ่อเล่าให้ฟังแหน่
จักว่าฝันจังได
อืม
ปรากฏว่าเข้าไปในป่า
โอ้
เอาโคมใส่หัว
หืม
โคม
โคมไฟบ่พ่อ
แม่นโคมแบบ
โอ้โคมไฟ
อืม
ส่องหนูนะ
อ่า
เออครับผม
ซองกบซองหนู
อืม
ส่องขึ้นไปตั้งต้นไม้
อืม
โอ้หมักไห้ว่าซั่น
โอ
โอ้โธ่
้
ส่องขึ้นไปก็บ่เห็น ส่องหาบางล่ะ
เออ
โอ้ครับผม
เออแง่ขึ้นไปก็บ่เห็นบาง
อืม
แง่ลงไปน้องเงา
อ่า
ไปเห็น จุคูอยู่มันแม่นหนู
โอ้
หนูมากินหมักให้ล่ะ
เออ
ครับผม
ยกขึ้นใส่รถแล้วล่ะ
ครับผม
อืม
หนาอีหยังมันได้ฝันมันต้องเป็นไปทั่วใช่
อืม
หนาเก้งน่ะจักว่า
เอานาเก้งสมัยนั้นเฮาอ่ะ
อ่า
เออ
อืม
จังไหนก็ ยิ่งตับไป
อืม
สองลูกไปน้ำกันไปติดทั้งสองลูก
โอ้
ติดหนูน่ะ
โอ้
อืม
ห่วย
อยู่สั่งมั่ง
อยู่ไว้ก็อยู่ล่ะเนาะหนาเก้ง้เนี่ย
โอ
อยู่จัง
สิตีว่าจังไดล่ะ
อืม
อืม ไปติดหนู ยิ่งนาเก่งไปติดหนูไปนำกันสองลูกเลย
อ่า
เออ จังไดจัง
ปกติเขาใช้ลูกเดียวเว้นติพ่อ
ก็จังว่าได้ละเก้งมัน หนามันใส่ลูกเดียวแต่ยิ่งไปมันเป็นสองลูก
เออ
อ่า
ติดทั้งสองตัว
หนูก็มีสองตัว
ไว้หลายแล้วหนู
โอ้ หนูหลายตัว
ติดมาหากินมาให้ทั้งใต้น่ะ
โอ้ครับผม
เออ
แย่งหาตะวังอยู่ทั้งหุ่นว่าสั่น
เออ
อ่า
แย่งโอ้ยบ่เห็นดอก
อื
แย่งลงไปทั้งใต้เงาจังไดจังเห็นหนู
ม
ครับ
อ่า
ยิ่งไปเลยเป๊กไปเลยเฮ้ยติดทั้งสองว่าสั่น
เออ
ยิ่งบาทเดียวถือสองตัวมีลูกสองลูก
โอ้
โอ้ยิงนกนัดเดียวได้สองตัวตัวนี้
<laughs> อันนี้ยิ่งหนูแล้วนี่
<laughs> ยิงหนู
เออยิ่งหนู อ่าลูกเดียว
ลูกเดียวได้สอง
แตกออกไปเป็นสองลูก
เออถือทั้งสองเลยบัดนี้
แม่น
มันสิมาทั้งบนทั้งล่าง
อุ้ยอยู่ขี้ดินเนาะ
เอาอยู่ดิน
เออหนูมันไต่อยู่ขี้ดินเนาะ
ที่ดิน แน่ง
อืม
เออ
ทั้งเทิงบ่เห็น
บ่เห็น
เออเรื่องบ่เห็นไหม
ยังหาวางดิ
เออ
อืม
หมากให้กระต้นเห็น
ครับ
อ่า
ย่างขึ้นไปจังไรลงลงไปทั้งทั้งใต้เลยมีหนูสันมากินหมากให้
อืมแล่นอยู่ขี้ดินอยู่ยางยางอยู่
แม่น
โอ้ใส่ตับเลยบ่พ่อ
เล่งใส่กระตับเลย
ห้วย
โอ้ยหนูเป็นหยังล่ะบาด
สิบ่มาเป่าอีกบ่พ่อมันจั่งใดน้อบาด
เออ
อืม
นี้เนาะคือเป็นสองลูก
อ่าตีใส่เลยเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เก้าเก้าเลย
ฮะ
หนึ่ง
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่ง
แม่น
แม่นอีหลีเด้แต่ว่าสินั่นอยู่เนาะพอวาน
อืม
ลูกน่ะมันซื่อๆสองอัน
อืม
อ่า
บัดมันไปถือกหนู
หนู
หนูก็เป็นหนึ่ง
หนูก็หนึ่งติ
<laughs> เป็นหยังพ่อ
คือที่มันหนึ่งเท่าทอดหนูแม่
เออ
โอ้หนูมันเป็นหนึ่งติ
สวดหนูสลูงัวคือปีที่หนึ่งอยู่แล้ว
เอ
โอ
โอ้
อแม่นอีหลี้อ่ะ
นั่นนั่น
อืมอ๋อจากขามองขามปีชวดบัดนี้
เออ
อืม
ชวดสู
คันถือกงัวใครเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
เออ
อันนี้มันถือกหนู
<laughs>
โอ้
โอ
การฝันว่าได้ขางัวน่ะ
้
เออ
จังเป็นสอง
โอ
ที่
้
พ่อเคยฝันเห็นบ่
เฮ้ย
โอ้
อืม
โอ
เพราะ
้
นักสัตว์ปีที่สองสวดหนูสลูวัว
โอ
โอ
เออ้
้
อืมครับผม
นาเก้งกับสองลูก
เออ
อ่า
ที่เป่าบ่
เออบ่แน่แหล้วเนาะอาจสิมาได้ทั้งนั้นแหล้ว
เอ่อนาเก้งก็ตีใส่เจ็ดบาท
ครับ
ที่
เก่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งไปสั่นแล้ว
โอ
อืม
หนึ่งหนึ่ง้เจ็ดเจ็ด
มันคือสิหาง่ายแต่
เออ
เจ็ดหนึ่งเท่านี้
เนาะบัดนี้
ครับผมหมุนไปหมุนมานี่เด้อพ่ออืมเอาหนึ่งหนึ่งเจ็ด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 หนึ่งเอา
เออ
อื
อืมอืม
ม
ครับ เอฟ ซี ครับ
แต่เลขเนี่ย
ครับ
อยู่ล่าง
อยู่ล่าง
อ่า
อันตองหมดมากพ่อเพิ่งฝันเมื่อคืนนี่บ่
ฝันเมื่อคืนนี่
โอ้
จะขึ้นบ้านผลมันฝันบ่เป็นเลข
โอ้
ครับผม
ฝันบ่ได้เรื่อง
จะขึ้นทัดต่อไป
อืม
อ่า
ฝันว่าเอาจักมันไผผู้ชายเอาพดผักหวานมาให้
อืม
อืม
เนี่ยก็พ่อ
อืม
กำมาผักหวานเป็นฟดน่ะ
โอ้หมากผักหวาน
เป็นหมากอ่อนๆน่ะเห็นเคยเห็นอยู่ตัว
เขียวเขียว
เขียวๆน่ะเอาว่าซั่น
อืม
ห่วยสิว่าจังไดล่ะ
เอาพ่อทวง
ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าแขกแต่เช้าฮอดค่ำมับ
อ้าโอ้สิแม่นมื้อนั้นบ่เนาะมายาวอีหลีพี่น้อง
เออ เออ เออสิแม่นมื้อนั้นล่ะอืมอืมมื้อเขามามื้อนั้นล่ะ
ยาวเหยียด มื้อนั้นค่ำมับเลยบ่พ่อ
อืม
ไว้ทุ่มหนึ่งยังบ่เบิดอยู่
โอ
ป๊
ปาโ
้
าดสาธุเนาะพี่น้องเนาะ
ท โอ
สายบุญลั
พ่อ
้
งไหล
หน้าเก่งแม่นบ่
เออ
มาเก้งสิตีใส่หยังก็บ่ตีใส่เจ็ด
มันสิบ่เก่าบ่พ่อเก่ง
เนาะเก่ามาบ่เก่า
มันสิบ่เก่าบ่
มันเป็นได้อยู่บ่
ก็สิแล้วหน้าเก่งนี่เนาะว่าหน้าเก่งนี่มันพ่อว่ามันเป็นหยังครับ
เจ็ดว่ะ
เจ็ดดิ
โอ
แม่น
เจ็ดก็เจ็ดเนาะซั่นเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งบ่พ่อ
้
เอ่อเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งก่อน
เจ็ดเจ็ด
อืมลงให้มันครบพี่น้อง
อืม อืม
เดี๋ยวมันสิบ่เห็น
หนึ่งหนึ่ง
แม่น
อืมจับคู่มาก่อนเพิ่นว่า
แล้วก็เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อืม
เออเอาเจ็ดกับหนึ่งใส่กัน
โอ
อืม
คันสิเอาบ่ใส่กันผัดสองลูกไปติดสองโต
้
เออ
อ่า
มันต้องมาสองอันบ่พ่อ
มันบ่เคยเป็นบ่เคยเห็นในฝันสร้าง
เออ
อืม
เป็น
ครับ
อืม
ยิ่งเที่ยเดียวลูกหนาสองลูกเนี่ย
อืมไปน้ำกันอ่องยอง
แม่น
เสียบติดดินเลย
อืม
ว้ายติดมึงอยู่บ่
ปิงติงบ่ได้เลยหนู
บ่แล้ว
โอ้เสียบค่าขี้ดินเอียดอ่อนตอนครับพี่ซี่ครับ
อืม
อืมมันที่เป็นแค่นี้แล้วเนาะพ่อเนาะ
อืม
บ่อยู่นั่นดอกต้องทั้งเทิงบ่มีเพราะไปเห็นอยู่ใต้
อืม ครับ
เครื่องยังว่าได้
เงามัน
อืม
เออเอา
โอ
จะแปลไปหลายเนาะพ่อ
้ อืม
แม่น
อืม
คือสิบ่คืองวดก่อนนี่บ่พ่อ
โอ้ย
เออ
เออจักแล้วบ่เอาเก้าใส่
อ๋อปลาตัวบักใหญ่
อืม
เออ
แท้ว่าท่านปลาใหญ่นี่จะเป็น
อืม
ตีตาแปดน่ะ
เก้าตัว
เออ
เออ
<laughs> บ่ได้ให้เป็นเก้า
ใหญ่ที่ทั้งพวกเสานี่
เออ
รวยรวยออกมา
อืม
นี่แหล้วมันสิบ่คืองวดก่อนบ่
อืม
มันบ่คือดอก
บ่คือดอกเนาะ <laughs> เอา
<laughs> หนูเป็นหนึ่งอยู่แล้วล่ะ
ครับหนูก็หนึ่ง
โอ้
อ่า
อืม
หนูเป็นหนึ่ง
นาไม้สองอันมันไปพร้อมกันกับคู่รูไปคู่หนึงแล้วดี
อ่า
เออ
เอา
ไปพร้อมกันก็หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดเท่านั้นแล้ว
ครับผมอืมมันสิเป็นเป็นหยังไปได้เนาะพ่อเนาะ
อ่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
แม่น
โอ้ออกเป่าเลย
อืม
เออ
เลี้ยงหนึ่งนี่บ่พลาดหรอก
เออ
เพราะเป็นหนู
อืม
หนึ่งไม่พลาด
อืม
เออลูกนาก็หนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
อืม
อืมหนึ่งอยู่แล้วนากะหนึ่งอ่านาไม้นาเก่ง
อืม
อ่าปิดตะเอาเนาะคัน เอฟ ซี ว่ามันเป็นเก่งก็เอาใส่เด้อครับเด้อ
อ่า
อ่าแม่น
<laughs> แต่ว่าคุณพ่อว่าเป็นตัวนี้เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่า
เพราะว่าลูกมันนี่ซื้อจริงพร้อมกันนี่ครับ
อ่ามันไปพร้อมกัน
มันไปพร้อมกันได้ไปคู่เลยไหม
เออ
มันแล่นไปพร้อมๆกัน
เออ
ถือ
ขึ้น
เสียบ
หนูทั้งสองลูกอยู่นำกันทั้งสองอัน
เออถือ เออ
อยู่เลย
ถือ
โอ้ย
หนูกับตัวหนึงอีก
เออหนูจะเป็นหยังกันหนึ่งต้นหนู
เออ
อืม
นึกว่ามันถึง
ก็สิไล่นักสัตว์ว่าสวดหนูสลูงัวนะปีที่หนึ่งตัว
เออ เออ เออ
อืม
เอาครับ เอฟ ซี ครับเลขตัวนี้
โอ
แข่งแข่งของพ่อมือนี่
้
อืม
คันผู้ใดมาเก่าเก่าไก่เก่าใส่ได้ครับเด้อ
เออ
อืม
ผู้
บ่ห้ามเนาะพ่อเนาะ
หมอบ่ห้าม
<laughs>
พันเก่าเก่าใส่จังไหน
ฮะเก้าหนึ่งขนาด
โอ
ทางหน้าพุ่นแล้ว
เออ้เก้าเจ็ดหนึ่งสิแล้วเขาบอกคันบ่มักสองตัววะ
อื ม โอ
อืม้
เอ่อตีใส่หยังนาน่ะ
เอออืม
อืม
อ่า
นา นากะหนึ่งอืมนาเก่ง
นาเก้งเนี่ย
เออ
อ่า
ครับผม
แล้วมันก็เป็นขาออกก็เป็นเลขเจ็ดนี่ล่ะ
เออ เออ
อ่า
โอ้
เออเป็นขาจอง้ๆออก
โอ
เออ
ดึงสายมาปุ๊บ
อืม
โอ้เอาเป็นตัวนี้แล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ
อ่า
้
อืมเอาครับ เอฟ ซี ครับ
อ่า
ฮัลโหลจ้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ่า
บ่ได้ตียากหรอก
ครับ
โอ้บ่ได้ตียากบ่พอรอบนี้
เออคิดว่าถูกแล้วล่ะแต่
อืม
อืม
ยังหาทั้งเครื่องปลายมันบ่มีเลขมันต้องอยู่ล่าง
อืม
โอ
อืมค้รับ
เป็นหยังเพิ่นคือว่าลาง
ความหมายคือ
อ่า
แย่งหาทั้งเทิงบ่เห็น
ย่างหาบางนี่
ครับ
จ้าย่างหาบางบ่ได้บ่
อืม
ครับ
มี
คันเห็นบางนี่คือใครแน่
เออเห็นบางอยู่เทิงนี่คือว่าเลขที่ขึ้นบน
ครับผมอันนี้มันเห็นหนูแล่นอยู่ที่ดินบัดนี้
ครับผม
เออไม่ใช่หนูจะใต้ตีน
ครับผม
ตีนเงาไม้น่ะ
อืม ครับผม
เออ อืม
ไม่ซัดตัวเดียวล่ะ
เออ
มันจังไดจังเป๊กเดียวไปเป็นสองลูกติดทั้งสองตัว
เออ เออ
เออ
โอ้ยแล้วฝันยังเป็นแต่ชั่วเด้อนั่น
ติดแล้ว
เออ
ได้แล้วเรียบร้อยแล้วอืมตัวนี้ล่ะแข็ง
อันผู้หญิงนี่พ่อบ่ได้ตีใส่
ฮะ
อ่าผู้ผู้ผู้หญิงผู้พ่อ
ๆพ่อพ่อเป็น
ของนี่แล้ว
พ่อไปอ่าเจ้าของนี่
ผู้หญิง
ไปตีใส่หยังล่ะ
จักเดียวล่ะ โอ้
คันที่ว่าอายุเจ็ดสิบห้ามันก็ออกแล้วห้าเจ็ด
เออก็กะสิเก็ตคือเขา
เอา
เออ
เก็ตน้ำหนาอีก
เออ
โอ้
เอออืม
อืม
เจ็ดเจ็ด
มันออกแล้วเขาฝันเห็นตึงตั้มตึงตั้มบ่คือสวดเลย
เออ เออ
ที่
อืม
อืม
แต่ออกอายุมันตีกลับ
ครับ
ส่วนมาก
ครับผม
อืม อ้าว
เอาพ่อหมอฝันเห็นเพราะว่า
เอ้
อ่
ผู้ใดโทรมา
ย
า
ก็ได้โอ
ครับผม
้
เอฟซี ฝันเห็นหลายสายบุญ
เสียก
อืม
เพิ่น
ไปซื้อเก้าหนึ่งพุ่นน่ะ
อ่า
<laughs> เจ้าของ
อายุ
ซื้อพ่อสอพุ่น
ก็ได้
ครับผม
เออ
บ่คิดว่าพ่ออายุเลยบัดออกมาหามึงเอ้ย
โอ้
หกหนึ่งติ
เออห้าเจ็ดเจ็ดห้า
อืม
โอ้
งวดนั้นเออ
อืม
งวดออกห้าเจ็ดของพ่อ
เก้าห้าเจ็ดถึงเจ็ดห้าเจ็ดก่อน
อืมเอ่อมันเจ็ดห้าเจ็ดติงวดนั้น
อืม
เจ็ดห้าเจ็ด
อืมนะครับอ่าส่งมานำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
อืม อ่าพิจารณาเอาพี่น้อง
อ่าโชคดี
ครับ
แปลเป็นตัวอื่นไม่ได้
น่าน่าฝันเด้อ
อืม ครับฝันก็คือฝันเนาะพ่อเนาะ
มักกะจังซื้อแม่น
อืม
แปลไปใช้บ่ได้
อ่า
อืม
นอกจากเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
อ่า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกลับบ่นำเด้อพี่น้องเด้
แม่น
อ่า
อแอดบ่ได้เขียนกลับ <laughs> สี่คู่มื้อนี้
เฮ้ย กลับจังไดล่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่โอ้
กลับหนึ่งเจ็ดเลย เขียน
เอา
อืม
เขียน
คันบ่เป็นหนูสองตัวมันจะเป็นสองมันบ่เป็นไปได้
เออ
สองบ่พออืม
นะ
อ่า อ่า
อืมอืม
ตีใส่เป่าเลยแหละ
ตีใส่เป๋าเลยเนาะพ่อ
โอ้ยยังหาไปแต่หาง่าย
แม่น
เออ
อ่า
ซื้อง่าย
ครับผม
ครับ
บ่ต้องกลับเลยเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
โอ
เออ้ เอามันกลับได้
บ่ต้องเอาขึ้นบน
ตีพ่อมันมันกลับได้อยู่เด้อล่ะพ่อ
ฮะ
เจ็ดเจ็ดก็กลับได้อยู่
<laughs>
อ่าสดๆมันๆครับผม
สองเจ็ดเด้พ่อเจ็ดสองดิ
อืม
หนึ่งหนึ่งกับสองหนึ่งที่พ่อ
อืม
มันมีตัวกลับเบิดดิเลขชุดนี้บ่มีตัวกลับคือสองสอง
เป็นได้ เป็นได้แต่มันออกแค่นั้นแน่นี่ล่ะ
เออครับผม
ครับผม
เพราะว่ามันอาจจะเป็นล่าง
อ่า
เออล่างล่างเพราะว่า
ฟันธงครับผมเนาะสำหรับเพจหมอดูเทวดาครับผม
พ่อเรามองเห็นอยู่ขี้ดินเด้
เลยมั่นใจล่างติ
อืม
เฮงๆปังๆไปน้ำกันครับ
ใส่แนวทางสักหน่อยก่อนเอาเนี่ย
เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งบอกมาให้